สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทัวร์สวนว่ามีอะไรบ้าง ไปลุยกันเลย มา อย่างแรก คือแก้วมังกร นี่ ปีหน้าก็จะได้กินแล้ว ต้นนี้ มันเหมือนเขาวงกต มา
ต้นนี้ก็มีนะคะ
ต้นนี้สูงกว่า
แก้วมังกรเหมือนกันนะคะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ นี่แก้วมังกร
ทำไมรากมันอยู่ตรงนี้แล้ว
โอเค
ก้านมันอยู่ตรงนี้
มา
มา อย่างที่สอง คือทุเรียน
ทุเรียนนั่นเอง
นี่พันธุ์นี้คือพันธุ์หมอนทอง
อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ นี่นะคะ
มันจะออกดำๆหน่อย
ทุเรียนนะคะ นี่ ทุเรียนต้นใหญ่กว่าคนแล้วค่ะตอนนี้
ครั้งก่อนยังต้นเล็กกว่าคนอีก นี่ต้นใหญ่กว่าพ่ออีก
ไปต่อไป
เอาไป แถวนี้ก็จะมีแต่ทุเรียนเยอะมาก
เยอะแยะมากมาย
นี่คือ น้อยหน่า
น้อยหน่า
อย่างที่สามคือน้อยหน่า เรียกอย่างหนึ่งคือมะเขียบ นะครับ
ภาษาบ้านเราเรียกว่ามะเขียบค่ะ น้อยหน่า
บางลุ่มได้
ไปต้นต่อไป
อันนี้ก็จะคือน้อยหน่าเหมือนกัน
น้อยหน่า
นี่กำลังรดน้ำอยู่
น้อยหน่า ตอนนี้ก็กำลังรดน้ำต้นทุเรียนอยู่ ต้นทุเรียนเยอะมาก ต่อไปเราจะเดินลงไปเลยนะคะ มาทางนี้ มาทางนี้ เดินลงไปนะคะ ไม่นานเท่าไหร่ มีแต่ทุเรียนนะคะเนี่ย
ใช่
<laughs> เดินลงไปไม่นานเท่าไหร่ ก็จะเจอกับเงาะนั่นเองนะคะ
ใช่
เงาะนะคะ
เงาะ อันดับที่สี่คือเงาะ
เงาะ นี่ค่ะเงาะอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะนี่ค่ะ เงาะเดี๋ยวขยายให้
ไปต่อ
ต้นเงาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงาะแล้วนะคะเพราะมันไม่ใช่ช่วงของเงาะค่ะช่วงที่แล้วเยอะเลยนะคะเนี่ยนี่ค่ะต้นเงาะ
ช่วงเงาะมันคือหน้าฝน
ใช่เหรอ
ใช่
โอเค ไปกันต่อเลยค่ะ
นี่คือ
ต้นมะ
อันดับที่5
พร้าวนะคะ
มะพร้าว
มะพร้าวก็เริ่มโต บางคนอาจจะเคยเห็นต้นมะพร้าวแบบใหญ่ๆอันนี้นะคะจะเป็นต้นมะพร้าวแบบลูกปลูกค่ะ โหก็เริ่มโตแล้วนะเนี่ย
สูงกว่าสายไฟอีก ขึ้นแบบนี้
ใช่
เร็ว
นี่นะคะ
น้ำ
ระวังระวัง
เงียบ เหยียบให้หมด
แล้วก็จะมีขนุนนะคะ
มีถนน
นั่นไงคะต้นขนุน นี่ค่ะฟ้าใหม่ไปยืนชี้ต้นขนุนให้ดูหน่อย
เนี่ย
หัวใหญ่มากเลย น่านะคะต้นขนุน
อันนี้ก็ มี
โอเค แล้วก็มีต้นกล้วยค่ะต้นกล้วย
ต้นยาง
ก็ มีต้นยาง เย็นสบายอันนี้ก็ต้น น่าจะขนุนนะคะเนี่ย
นี่อะไรนะ
อันนี้ก็คือต้นสับปะรดนะคะ
สับปะรด
สับปะรดต้นจะเป็นแบบนี้
ด้านนี้ก็คือ ลองกอง
ไปถามพ่อดิ นี่นะคะสับปะรด ตรงนี้ก็มีกล้วยอีกแล้ว
ใช่กล้วยเยอะมาก
กล้วยตรงนั้นเป็นลูกแล้วนะคะเป็นผลแล้วเป็นหวีแล้ว <laughs> พูดผิดพูดถูก
อันนี้ก็เถียงคือเถียงพวกเรา
ไปฝั่งนู้นกันเลย
อันนี้
ฟ้าใหม่เดินดีๆ ฝั่งนู้น มานี่นะคะก็จะเป็น มันแก้วนะคะ
ไม่รู้ว่า
นี่นะคะมันแก้วตอนนี้เราถ่ายใกล้ไม่ได้นะคะน้ำค่ะน้ำ
ต่อไป
นี่มันแก้ว แล้วก็มีเป็นวาดหางจระเข้
นี่ก็มะนาว
จระเข้นะคะไม่ใช่จระเข้ อันนี้ก็เป็นลูกมะนาวนะคะผลมะนาว อ่ะผลมะนาว
อันนี้ก็มะละกอ
อันนี้ก็จะเป็นพริก อันนี้ก็เป็นกะเพรานะคะกะเพรา แล้วก็มีต้นมะละกอค่ะ ต้นมะละกอ
มีพริกอยู่ด้วย
อันนี้ก็สับปะรดอีกแล้ว
สับปะรดต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากเลย อันนี้ก็ต้นพริกนะคะนี่พริกเป็นลูกเลยค่ะ
กินน่าจะเผ็ด
เผ็ดน่าดูเลยสิ
โอ้ย
พี่กินวันนั้นเม็ดเดียวเพิ่งเด็ดมาสดๆ มะละกอ ต้นมะละกอค่ะ
นี่ก็ ไปต่อ นี่ก็มะพร้าวอีกแล้ว เอาไหม
นี่นะคะมะพร้าว
ต้นนู้นก็เหมือนกัน
อันนี้จะเป็นต้น เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ตอนนั้นเห็นต้นลำไยทำไมตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
ไป นี่ไงต้นลำไย
นี่นะคะต้นลำไยของ ที่สวนของเราเล็กอยู่นะคะแต่ที่บ้านของเราต้นใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ ลำไยยังอยู่ไหม อันนี้ก็มะพร้าวอีกแล้ว
มะพร้าวอีกแล้ว
อันนี้ก็ มะเขียบ
น้อยหน่าค่ะ น้อยหน่ากับมะพร้าวนะคะ
อยู่ชิดกัน
มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ
ไป ขึ้นไปข้างบนตรงนี้กัน
มันก็มีแค่ทุเรียน ก็ไปฝั่งนู้น ปะ
ลิ้นจี่อยู่ไหนเนาะ
ลิ้นจี่เราต้องหาก่อนลิ้นจี่ ระวังน้ำนะคะเนี่ยโอ๊ยกล้องอาจจะสั่นไปนิดนึงนะคะ
ตรงนี้ถ้าแบบวิ่งลงมันจะสนุกมากเลยนะคะ อันนี้ก็มะม่วง
มะม่วงต้นมะม่วง
มะม่วงใบเริ่มหายไปแล้ว
<laughs> ของบ้านเราก็ยัง มีอะไรอันนี้คือสวนนะคะเนี่ย
มะม่วง มะม่วงอันนี้ก็มะม่วง อันนี้ก็คล้ายๆลิ้นจี่เนาะ
ใช่เหรอ
อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์โบราณที่แบบ
เป็นทุเรียนพันธุ์โบราณนะคะ
พันธุ์แปลกๆอะที่ไม่เคยเห็นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีต้นกล้วย มีหน่อ
มีกอไผ่เต็มเลย
ใช่ มีกอไผ่
ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ่อน้ำ
นะคะ
บ่อน้ำเอาไว้เลี้ยงทุเรียนนี่แหละ
สุดแล้วไป เดินกลับ อ่านต้นอะไรนะเจ๊
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปกันเลยค่ะ อ๋อลืมบอกค่ะ
ลมแรงมากเลย
สวนของเรามี มะไฟด้วยนะคะ แต่ มะไฟจะอยู่ อีกฝั่งตรงข้ามนะคะฝั่งตรงข้าม
แล้วก็จะมี มะม่วงธกส.ด้วย
จะ มะม่วง
กส.
กสนะคะ ไม่ใช่มะม่วงทกสนะคะ
พวกเราชอบเรียกว่ามะม่วงธกส.
ฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นมะม่วงทกสมะม่วงกสนะคะ แล้วก็ มะไฟ ระวังน้ำหน่อย น้ำกระเด็นเต็มนะคะ
ล้างมือ
ต้อง ผ่านอุปสรรคไปนะคะ
ใช่
โอ้ น้ำกระเด็นเต็มเลยค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อนะ
ไป
วิ่งอย่างรวดเร็ว ไปดูอีกว่ามีอะไรบ้าง ไม่ ทุกคนมาดูทุเรียนต้นนี้กัน มันจะแปลกหน่อย
บอกได้เลยนะคะว่าสวนทุเรียนของเราจะมี3โซนนะคะ คือโซนโบราณ แล้วก็ โซนเล็กๆที่ต้นมันเล็กอยู่ แล้วก็ เป็นโซนแบบ ธรรมดาค่ะใหญ่ๆ
ต้นนี้นะครับ นี่ มันคือ พื้นบ้านผสมกับ หมอนทอง
ผืนบ้านผสมกับหมอนทอง
ตรง ข้างล่างมันจะเป็น ของพื้นบ้าน ตรงแถวนี้มันจะเป็นของ หมอนทองข้างล่างมันจะเป็นของพื้นบ้านนะครับ
ค่ะ เป็นทุเรียนพันธุ์ผสมเนาะ
นี่มันก็เป็น ทุเรียนต้นนี้มันก็เป็นแผล
<laughs>
มาเริ่มชมทุเรียน ทุเรียนต้นนี้เอียงเอียง
ใช่ มาใหม่ วันนี้
วันนี้
ต้องจบเพียงแค่นี้
ต้องจบ
เพียงแค่นี้
เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย